ดีดี้พาล่องใต้ไปที่จังหวัดตรังกันสักหน่อยนะคะ พาไปสำรวจธุรกิจทำเงินในช่วงสงกรานต์นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นร้านจำหน่ายของฝากต่างๆ โดยเฉพาะร้านขายเค้กนะคะ นี่ขึ้นแท่นเป็นสินค้าพรีเมียม สินค้า ห้า ดาวของจังหวัดตรังนะคะ ที่ตอนนี้ประชาชนแห่ไปอุดหนุนจำนวนมากเลยล่ะค่ะ มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะดีดี้พาคุณผู้ชมมาสำรวจการขายที่ร้านขนมเค้กรสเลิศกันสักหน่อยนะคะ ที่เป็นแหล่งผลิตขนมเค้กพื้นเมืองตรังที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ก็พบว่าตอนนี้กำลังเร่งผลิตขนมเค้กเพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้าที่มารอซื้อเพื่อนำกลับไปเป็นของฝากกันค่ะ ร้านขนมเค้กรสเลิศเป็นร้านดังของจังหวัดตรังนะคะ มีจุดเด่นก็คือเขาจะผลิตขนมให้เห็นกันภายในร้านเลยนะคะเรียกได้ว่าทำเสร็จใหม่ๆขายกันอุ่นๆ แล้วก็ยังเป็นต้นตำรับเค้กสามรสที่มีให้เลือกหลายรสชาติ แต่เมนูโปรดที่ลูกค้าชื่นชอบก็คือเค้กสามรสก็คือมีใบเตยกาแฟแล้วก็ไข่นั่นเองค่ะ เราไปเจอคุณสาธิตวงศ์สัมพันธ์เป็นเจ้าของร้านขนมเค้กรสเลิศเล่าให้ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยฟังนะคะว่าขนมเค้กของจังหวัดตรังเนี่ยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรูปแบบนะคะที่เป็นรูคุณผู้ชมจำได้ไหมคะต้องมีรูอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็มีรสชาติของ เนื้อเค้กที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะส่งผลให้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นนะคะเพราะลูกค้ามักซื้อกลับไปเป็นของฝากกันนะคะด้วยเหตุผลที่ว่ามีให้เลือกหลากหลายรสชาติแล้วก็มีหลายราคานะคะซึ่งทางร้านก็จะใส่กล่องมาอย่างดีดูสวยงามนะคะเหมาะอย่างมากเลยสำหรับซื้อไปเป็นของฝากผู้ใหญ่นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นธุรกิจทำเงินในช่วงสงกรานต์ที่ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ